สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะพี่โพนี่สอนเพื่อนเนี่ยมารับ badge ในกิจกรรม The Hunt First Edition ค่ะจากใน map นี้เลย Lumber Tycoon 2 นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวเหรียญตราเนี่ยที่เราจะมารับกันนั่นเองนะคะ พอทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ วิ่งมาที่ร้านนี้เลยนะจ๊ะนี่เป็นร้านคุณลุงหนวดนะจ๊ะนี่ตรงนี้เลย สวัสดีค่ะ เรานะคะก็จะมาคุยกับคุณลุงคนนี้เลยค่ะ เดินมาใกล้นะคะ กดที่ตัว E ได้เลย Chat with Tom นะคะ แล้วเขาเนี่ยจะให้เราหาไข่นะจ๊ะเรากดด้านซ้ายมือไข่ได้เลยแล้วก็กดปุ่มนี้ต่อนะจ๊ะอะไรเอ่ยนั่นเอง ตรงนี้นะคะเราจะต้องมาหยิบขวานด้วยนะนี่กดมาเลยนะคะ กดคลิกค้างนะคะ แล้วก็เอามาวางที่หน้าเคาน์เตอร์แบบนี้จ้าเสร็จแล้วเนี่ยคุยกับทอมต่อเหมือนเดิมนะคะ เดินมาใกล้ทอมเลยแล้วก็กดตัว E นะคะ ด้านซ้ายล่างเลย Chat with Tom นะคะ ก็คือราคา 12 เหรียญนะจ๊ะเรากด yes ได้เลยจ้าโอเค ซื้อเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ออกมาได้เลยจ้า เสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะจะต้องเอากล่องขวานออกมาด้านนอกนะจ๊ะแล้วก็เดินมาใกล้ขวานเลยจ้าแล้วก็เอาเมาส์นะคะ ชี้เนี่ยไปที่ขวานค่ะแล้วกดตัว E ได้เลยนะ ชืบนะคะได้ขวานมาแล้วเรานะคะจะต้องกดตัว E นะคะ เพื่อหยิบขวานนั่นเองจ้าชืบนะคะ นี่พี่โพนี่หยิบขวานกันมาแล้วจ้าเดี๋ยวพี่โพนี่เดินมาที่ตรงนี้กันก่อนเลยนะชืบนะคะ ตรงนู้นเนี่ยมันจะเป็นทางเข้าถ้ำนั่นเองนะคะเพื่อนไปกันเลย เดี๋ยวขอกอภาพนะคะ เราจะเดินไปที่ต้นไม้กันเลยนะจ๊ะเป็นต้นไม้ต้นไหนก็ได้นะคะเพื่อนชึบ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 ไปเลยจ้า โอเค ตอนนี้นะคะมาถึงต้นไม้แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะมากดตัดต้นไม้กันเลยจ้ะชึบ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 นะคะ นี่ฟันต้นไม้ไปเลยนะคะ ต้องนานหน่อยนะนิดนึงนะจ๊ะชึบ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 นะคะนี่ฟันต้นไม้เลยให้ต้นไม้นะคะเขาหล่นลงมานะจ๊ะพยายามฟันนะคะที่เดิมนะจ๊ะชึบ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 นะคะ จะได้แล้วนะคะเพื่อนๆมาต้นไม้นะคะมันก็จะล้มลงมาแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะจะต้องมาตัดนะคะ เป็นกิ่งไม้เนี่ยเพิ่มเติมด้วยนะคะ นี่เลยกดไปเลยจ้าที่เดิมกันเลยนะชึบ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 โอเคได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนนะคะ กดอันนี้ค่ะ เอาขวานออกนะ แล้วก็กดที่กิ่งไม้แบบนี้นะคะ กดค้างไว้แล้วก็เรานะคะจะต้องเข้ามาในถ้ำด้วยจ้า เรานะคะจะต้องถือเจ้ากิ่งไม้อันนี้เนี่ยถือลากเข้ามานะคะ ในนี้เลย เพราะว่าคำใบ้ของทอมนะคะเขาบอกว่ามันกินไม้ค่ะทุกคน เราก็เลยต้องมาตัดไม้ตรงนี้นะจ๊ะนี่ข้างหน้าเลยค่ะเพื่อน เอ๊ดูเป็นอะไรนะดูเป็นนกหรือเปล่านะ ไหนดูซิกระโดดขึ้นไปเลยจ้า บนนี้นะคะเขาจะมีแท่นวางเลยเป็นเหมือนกับจานข้าวนะคะ เราก็วางไปเลยจ้ะอุ้ยอุ้ยตกนะคะเพื่อนๆไม่ได้นะคะ เราจะต้องขึ้นไปใหม่นะคะทุกคนอาชืบนะคะ นี่ขึ้นมาใหม่เลยแล้วก็เล็งดีๆนะจ๊ะวางไปเลยค่ะอ้าวหล่นอีกแล้วนะคะ มาวางเรียบร้อยนะคะทุกคนมาไหนดูซิเฮ้ยเขาจะกินหรือเปล่า กินเลยค่ะ กินเลยเฮ้ยดูดิเฮ้ยหน้าตาเหมือนคนเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิโอ้ ฟุ้งกระจายเลยนะโหสวัสดีค่ะอร่อยเป้า อร่อยมากเลยจ้าหนู ทีหลังเอามาให้ฉันกินอีกนะโอ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะไม่เอามาให้แล้วค่ะเพราะน่ากลัวมากเสร็จแล้วนะคะเพื่อนเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ไข่เรามานั่นเองนะคะทุกคนเอาอึลงมาได้แล้วค่ะอึนะคะนี่ไม่ใช่อึนะคะจริงๆเป็นไข่นะเพื่อนๆมาได้มาแล้วนะจ๊ะเราก็ได้ไข่มาเลยเสร็จแล้วนะคะเราก็เพียงแค่ถือไข่นะคะเดินถือแบบลากมาเลยจ้าอุ้ยพี่โพนี่ทำไข่ตกหรือเปล่าวะไหนดูซิเฮ้ยมันหายไปไหนแล้วมองไม่เห็นนะคะทุกคนอุ้ยมองดีๆนะจ๊ะเพื่อนๆระวังทำตกด้วยนะมันค่อนข้างจะมืดนะคะนี่พี่โพนี่ถือไข่มาแล้วนะคะทุกคนโอ้ไข่ลอยโอเคไข่ลอยนี่ไปกันเลยจ้าเราถือไข่ออกมานะคะที่หน้าถ้ำเลยโหตรงนั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นแสงสว่างมากๆเลยไปกันเลยจ้า มาแล้วนะคะหุยตอนเช้าพอดีเลยอ่ะพี่โพนี่คือแบบว่าเข้ามาในนี้นะคะตอนกลางคืนเนอะนี่ไข่ของเรานะคะมาแล้วจ้า ปาเดี๋ยวเรานะคะจะกลับไปที่ร้านนู้นกันเลยนะเดี๋ยวกรอภาพกันก่อนนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะคะที่ร้านของทอมเลยมาแล้วจ้าฉันเอาไข่มาให้เธอแล้วนะเราก็จะลากไข่นะคะขึ้นมาวางไว้ด้านบนแบบนี้นะจ้านี่เสร็จแล้วนะคะให้เพื่อนเนี่ยเดินมาใกล้ทอมนะจ๊ะเราก็กดปุ่มด้านซ้ายล่างจาก chat with ทอมเลยเขาก็บอก thank you นะคะเย้เรานะคะก็จะได้รับ badge มาเนี่ยที่ด้านขวาล่างแบบนี้เลยจ้าง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะคะเดี๋ยวไว้เจอคลิปถัดไปกันต่อเลยจ้า